Now We Are Breaking Up ซึ่งผมเพิ่งดูตอนแรกจบไปเมื่อกี้นี่เอง แล้วรู้สึกเหมือนเดจาวู เพราะเปิดมาก็ได้กันตั้งแต่ต้นเรื่องอีกแล้ว ซีรีส์แนวดราม่าโรแมนติก และได้เรท สิบเก้า บวก ประกบคู่พระนางอย่างซองเยเคียว กับจางกิยง ฮายองอึน เป็นหัวหน้าทีมดีไซเนอร์ประจำแบรนด์ชื่อดัง เป็นผู้หญิงที่มีแนวคิดรสนิยม อุปนิสัยที่เยือกเย็น สนใจแค่ความสำเร็จของตัวเองเท่านั้น และความมั่นคงต้องมาก่อน เป็นคนที่ฉลาดมีเสน่ห์และจิตใจอ่อนไหว ในขณะที่พระเอกของเรายุนแจกุกเป็นช่างภาพฟรีแลนซ์ฝีมือดีมีชื่อเสียง นอกจากที่เขาจะหล่อเหลาแล้ว ยังเฉลียวฉลาดและมีฐานะมั่นคง เต็มไปด้วยเสน่ห์อันแพรวพราว ความรักโรแมนติกเกิดณกรุงปารีสที่พระเอกนางเอกได้มี one night stand กัน แต่นางเอกนั้นไม่สนใจแม้แต่เขาเป็นใคร ถึงแม้จะเจอกันในลิฟต์อีกครั้งหนึ่งก็ยังจำหน้าเขาไม่ได้ แล้วนางเอกก็คิดว่ามันเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบคงไม่มีอะไรมากกว่านั้น ซึ่งนางเอกของเรานะครับเป็นหัวหน้าบริษัทแฟชั่นอย่างเดอะวันที่ไปติดต่องานณกรุงปารีสเพื่อเข้าประกวดแฟชั่นโชว์แต่ได้มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น นั่นก็คือไฟล์งานที่จะส่งพิมพ์รูปหาย จึงต้องจำเป็นต้องหาช่างภาพ และนางเอกของเราก็ได้รู้จักกับพระเอกพอดี และรู้ว่าพระเอกของเรานั้นเป็นช่างภาพ แต่พระเอกของเรานั้นบอกว่าเป็นแค่ช่างภาพฟรีแลนซ์ พระเอกก็เลยสนใจรับงานของนางเอก ซึ่งนางเอกนะครับยังไม่รู้ว่าพระเอกเนี่ยคือคนที่ไปนอนด้วยกันเมื่อคืนนี้เอง ซึ่งนางเอกกับพระเอกเนี่ยมาเจอกันวันต่อมา และนางเอกของเราเนี่ยก็ยังจำไม่ได้นะครับว่าพระเอกเนี่ยคือคนที่นอนด้วยกันเมื่อคืน ส่วนพระเอกนะครับจำได้ตั้งแต่แรกแล้วว่าคือนางเอก เพราะว่าพระเอกเนี่ยไม่ได้เมา แต่นางเอกเนี่ยเมา และเมื่อทำงานร่วมกันมานะครับนางเอกเนี่ยก็ได้สะกิดใจ เฮ้ยรู้แล้วว่าไอ้คนเนี้ยคือคนที่เรามีอะไรด้วยกันเมื่อคืน และซึ่งทั้งสองคนนะครับทำงานเสร็จแล้วนางเอกก็เลยเอารูปเนี่ยไปติดต่องาน แต่คนที่นางเอกไปส่งรูปให้นะครับไม่ชอบรูปของนางเอก จึงทำให้พระเอกเนี่ยโกรธมากเลยต้องเดินไปหา และสุดท้ายก็พบว่าเขาเนี่ยเป็นช่างภาพชื่อดังของวงการแฟชั่นโชว์ ซึ่งนางเอกของเรานะครับรู้สึกว่าเสียหน้ามากเลย ที่เหมือนจะโดนพระเอกหลอกก็เลยจะบินกลับโซลพรุ่งนี้แล้ว แล้วก็คงไม่ได้เจอกันอีก แต่พระเอกของเราครับไม่ยอมจบมันต้องอย่างนี้ เพราะว่าเขาจะตามกลับไปด้วย ซึ่งตอนที่หนึ่งนะครับก็จบลงแค่นี้ ซึ่งก็ต้องติดตามตอนต่อไปครับว่าจะจบลงยังไง ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็จะเป็นรักดราม่าเกี่ยวกับโรแมนติกแฟชั่น การเลิกลา และการคบกันใหม่ ก็ตามชื่อเรื่องอะครับ ส่วนตัวแสดงมีใครบ้างนั้นเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ เพราะจะให้ไล่ทั้งหมดก็คงไม่ไหว โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบายครับ